จังหวัดราชบุรี 3 หน่วยงานกีฬาเชิญนักวิ่งร่วมงานวิ่งเพื่อสุขภาพ 2 งาน พร้อมชมความงามของเมืองโอ่ง 3 หน่วยงานกีฬาเตรียมจัดกิจกรรมงานวิ่ง Pongkrathing Trail 2023 และ moonlight run Ratchaburi 2023 เพื่อสุขภาพประชาชนในการวิ่งออกกำลังกาย และชมความงามของเมืองราชบุรี ที่บริเวณสนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรี กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย และสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดราชบุรี จัดแถลงข่าวกิจกรรมงานวิ่ง Pongkrathing Trail 2023 และ moonlight run Ratchaburi 2023 วิ่งเทรลสัมผัสธรรมชาติ มรดกโลก และงานวิ่งชมสีสันยามค่ำคืน เมืองโอ่งมังกร ที่จัดขึ้นในวันที่ 3 และวันที่ 16 กันยายน 2566 โดยมีนายอังกูร ศรีลาเทวากูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วย นายศรีนาถ รุ่งจรูญ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดราชบุรี และนางธีรัตยา สุภาชัย ประชาสัมพันธ์ จังหวัดราชบุรี และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมในพิธีด้วยค่ะ เนื่องด้วยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย จัดกิจกรรมส่งเสริมด้านกีฬาเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดราชบุรี และในปีนี้จึงได้กลับมาจัดกิจกรรมต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 2 ซึ่งการจัดงานเมื่อปี 2022 ได้ผลการตอบรับเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก และทำให้คนในพื้นที่มีความตื่นตัวในการออกกำลังกายมากขึ้น และเป็นการยกระดับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของจังหวัดราชบุรี สู่เมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และสนับสนุนให้คนไทยหันมาออกกำลังกายดูแลสุขภาพ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเชิงท่องเที่ยว และอุตสาหกรรมประเภท การจัดงานวิ่งภายในจังหวัดราชบุรีให้กลับมามีมาตรฐานควบคู่กับการพัฒนา กีฬาอย่างต่อเนื่อง โครงการจัดกิจกรรมวิ่งเทรลโครงการ Pongkrathing Trail 2023 ในวันอาทิตย์ที่ 3 กันยายน 2566 ณ อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี ที่นักวิ่งจะได้วิ่งในเส้นทาง อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน สัมผัสธรรมชาติ มรดกโลก และวัดความแกร่งของเส้นทางที่สวยงาม และกิจกรรมวิ่งบนถนนโครงการ Moonlight Run Ratchaburi 2023 ในวันเสาร์ที่ 16 กันยายน 2566 ณ สนามกีฬากลางราชบุรี จังหวัดราชบุรี กิจกรรมการวิ่งออกกำลังกาย และชมความงามของเมืองราชบุรี ให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัส มุมกลางคืนที่ราชบุรี กับการวิ่งยามค่ำคืน บนถนนสีสันเมืองโอ่งมังกร ผ่านสถานที่สำคัญต่างๆ สำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรม สามารถสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้ที่ www.pongkrathingtrail.com และงานวิ่ง Moonlight Run สมัครได้ที่เว็บไซต์ www.moonlightrun2023.com สุจินต์ นฤภัย ภาพข่าว สุกัญวรี สุวรรณ รายงาน